ตรงนี้เป็นทางที่เลยจากโค้งหมายเลข3นะครับ ไปทาง เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาไปทาง บ้านอะไรครับเนี่ย เป็นถนนเลียบหุบเขาในป่าชอบมากนะครับ ถนนแบบนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันไปที่ไหนนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปสันติสุขไปแม่จริมอ๋อทางนี้ไปแม่จริมได้นะครับเดี๋ยวลองดูทางนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คดเคี้ยวไปมาไปมานะครับ ถนนในป่านะฮะนี่คือถนนในป่านะครับ โค้งไปโค้งมานะครับ แต่ก็แค่โค้งนะครับ ทางไม่ได้ชันนะครับอันนี้ในป่าเลยนะครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ เงียบสงบเย็นสบายนะครับ ดูป่าข้างทางนะครับ มีแต่ป่านะเพราะว่าตรงนี้คือถนนในป่านะครับ โค้งนี้ประมาณถ้าใครเคยขับรถไป แถวภูชี้ฟ้านะครับ ผ่านทางอำเภอเทิงอำเภอภูซางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โค้งบนเขานะไปมาไปมานะครับ เป็นคนที่ชอบขับรถบนดอยนะครับ ก็เลยชอบถนนแบบนี้นะครับ ถนนใหญ่ ๆ นี่ มันธรรมดาไปนะครับ ต้องขับถนนแบบนี้นะครับ ความเร็วรถก็ใช้ความเร็วสูงไม่ได้นะครับ ขับไปเรื่อยแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่จะสวยมาก น่าจะมีหมอกแล้วก็เขียวขจีกว่านี้อันนี้เป็นเดือนมกราครับ ทางนี้แล้งแล้วนะครับ ทางเหนือ วิวก็ถือว่าดีนะครับ อากาศเย็นสบายแต่ตอนนี้แดด กำลังส่องมาจากทางนี้นะครับ ถนนก็เหมือนเดิมนะครับ โค้งไปแล้วก็โค้งมา ทางไม่ชันนะครับ แต่โค้งเยอะมาก เหมาะกับการขับรถเล่นนะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับขับรถชมวิวไปเรื่อยๆ ตอนนี้ลงไปสันติสุขก็ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นทางตัดไปแม่จริมนะครับ ซึ่งถนนนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับ แต่ดูสภาพถนนก็ดีอยู่นะครับ มีป้ายมีเส้น มีหลัก บอกเตือนตรงโค้งนะครับ สมบูรณ์นะครับ ถนนนี้ นี่แหละคือถนนเมืองไทยนะครับ ถนนดีนะอันนี้บนดอยแบบไม่มีคนใช้เลยนะครับ ถนนนี้ แต่ถนนสวยนะครับ ใครที่บอกว่าถนนเมืองไทยขี้เหร่ก็ลองดูไว้นะครับ ถนนนี้สร้างมานานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งสร้างนะครับ โค้งไปแล้วก็โค้งมานะครับ อารมณ์ประมาณไปทางแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ว่าโค้งจะหักศอกกว่าทางแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่พอถ่ายไปเมื่อยมือก็จะหยุดถ่ายแล้วเพราะโค้งเยอะจริงๆนะครับ ดูป่านะครับอันนี้เป็นป่าข้างทาง นี่นะครับป่า ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่าแต่น่าจะอยู่ในเขตอุทยานนะครับเพราะว่าป่าไม้ยังสมบูรณ์อยู่ ตอนนี้ก็ใช้แค่เกียร์2นะครับไม่ขับเร็วนะครับเพราะว่า ถือ กล้องไปด้วยนะครับขับไปด้วยอันตรายนะครับ เจอรถสวนมา1คันนะครับนานๆจะมีรถมาเส้นนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากขับสนุกนะครับเส้นที่แนะนำจริงๆคือเส้นที่ออกจาก ห้วยโกนครับด่านชายแดนห้วยโกนจังหวัดน่านที่ติดกับเมืองเงินของลาวนะครับตัดไปท่าอำเภอท่าวังผาอำเภอสองแควออกไปอำเภอปงอำเภอเชียงคำนะครับเส้นนั้นถนนสวยและวิวดีแล้วก็ชันด้วยนะครับ ชันกว่านี้แบบเทียบกันไม่ติดเลยนะครับเส้นนั้นแหละครับขับมันจริงโหดจริงนะครับ แต่ถนนสวยนะครับเหมาะกับการขับรถเล่นวิวก็ดีมากทางนู้นนะครับแนะนำเลย มาดูนะครับ ถนนสวยนะครับถนนสวยวิวดีนะครับ ถ้าหน้าฝนจะสวยกว่านี้เยอะนะครับโอ้นี่ลงเขาแล้วนะครับ ถนนแคบๆเล็กๆแต่ดูครับมีป้าย มีหลักบอกระยะเตือนตรงโค้งมีเส้นนะครับ เส้นขาวเส้นเหลืองสมบูรณ์ถนนเรียบสวยงามนะครับนี่แหละถนนเมืองไทยนะครับ ส่วนถนนตรงไหนที่พังก็คือ นะครับไม่ช่วยกันดูแลเองนะครับรถบรรทุกก็บรรทุกเยอะเกินคนสร้างก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับ แต่ทางนี้ถนนสวยนะครับถนนไปไร่ข้าวโพดนะครับเนี่ย ถ้าหน้าฝนน่าจะสวยมากนะครับ สังเกตนะครับว่าไม่มีบ้านคนอยู่เลยน่าจะอยู่ในเขตอุทยานนะครับ อันนี้ ไปทางอำเภอแม่จริมได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทางหลักนะนี่เป็นทางอ้อมนะครับ ไม่ใช่ทางลัดด้วยนะครับมันอ้อมไกลกว่าเดิมนะครับ ถ้าไปตามถนนโค้งหมายเลข3ตอนนั้นจะเร็วกว่า อันนี้เป็นป่านะครับ ดูวิวทางนี้นะครับ เป็นป่าดูวิวทางขวาบ้างนะครับ เป็นภูเขานะครับภูเขาหัวโล้นทางน่านก็ เยอะนะครับมีแต่เขาหัวโล้น อันนี้ครับจุดประสงค์ขับรถเล่นนะครับไม่มีอะไรนะครับขับรถเล่นเฉยๆ เพราะว่าขับในบนดอยเนี่ยมันขับสนุกดีนะครับ วิวดีอากาศดีเย็นสบายนะครับคลายเครียด ไม่ชอบขับในเมืองนะ ไม่ชอบเข้าในเมืองด้วย โค้งไปแล้วก็โค้งมานะครับ โค้งดีเหลือเกิน ก็น่าจะพอเท่านี้นะครับ หยุดถ่ายนะครับ